ความเป็นไร้ตัวตนมันเข้าใจแล้ว คือความว่างแห่งจิตความวิมุตติแห่งจิตมันเริ่มเข้าใจ แต่รอการตรัสรู้เท่านั้นเองที่เราจะ
อืม
เข้าสู่แดนนิพพาน คือช่วงนี้เราสามารถทำอะไรก็ได้
ค่ะ
ที่เป็นเรื่องของพุทธะที่เราจะประกาศศาสนา
อืม อุ้ยขนลุก
คือตรงนี้มันด้วยสัจจะที่เราตั้งต่อพุทธองค์กันไว้
ค่ะ
คือความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราจะทำงานยังไง แต่ที่ทางโลกของเราเนี่ยมันยังมีการอุปโลกแรงศรัทธาจะเกิดขึ้นได้ยังไง
อืม ค่ะ
ที่จะทำให้พุทธศาสนาของเราจะเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ค่ะ
ที่พิธีกรรมมันอุปโลกขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ แต่หน้าที่เรามี
อืม
คือเราได้ธรรมะแล้วเรามีหน้าที่ที่ต้องทำอยู่แล้ว การเชื่อม103โลก ด้านนี้ก็เก่งอย่างภิกษุณีเอเขาก็เก่งแต่ทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตนความสลัดความเป็นอัตตาเนี่ยมันยาก
ใช่
ตัวมานะเนี่ยมันออกยาก
ใช่
เพราะฉะนั้น พระเจ้าถึง <coughs> ให้ภิกษุณีทั้งหลายเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ซึ่ง
ใช่ค่ะ จริงค่ะ อืม
นี่ก็คือปฏิปทาที่ด้านนี้คือสวยงามที่เป็นแบบอย่างที่ดีแล้ว คือความอ่อนน้อมเนี่ยคือเราไม่มองว่าเรามีธรรมะสูงอะไรต่างๆเราเพียงแต่เรา
อ๋อ ค่ะ
คือทำตามธรรมวินัย
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติตามธรรมวินัยเรื่องข้ออดข้อธรรมเนี่ยเรา
อืม
ก็หายสงสัยแล้ว คือเข้าใจ
อืม ค่ะ
คือศึกษาทุกเรื่องศึกษาทุกด้าน
อืม
ผลสุดท้ายก็ลงตัวที่ลมหายใจของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปิดออกด้วยลมหายใจมันเข้าใจด้วยลมหายใจ
ค่ะ
ความเป็นสุญญตาแห่งจิตมันก็มีอยู่
ใครอ่ะ ค่ะ
ความดั้งเดิมแห่งจิตมันมีอยู่
ค่ะ
เพียงแต่กิเลสตัณหาของคนทั่วไปนะมันโดนครอบงำมันเป็นอวิชชาที่ครอบงำ
อืม ค่ะ
แน่ ด้วยวิบากกรรมของแต่ละสัตว์โลกนั่นแหละ
ค่ะ
แต่นี้เราพยายามชำระกรรมชำระกรรมชำระกรรม เพราะเราอยู่ได้ด้วยลมหายใจอย่างเดียว ถ้าเราเข้าใจในชีวิตของคนนะ
ค่ะ
ของสัตว์โลกเนี่ยโอเคละสัตว์โลกอื่นมันเป็นไปตามธรรมแล้วเป็นไปตามกรรมแล้วที่เขาทำไว้
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นพรหมเทพ สัตว์โลกทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมันเป็นไปตามกรรมของเขาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
อืม
มันยากที่จะเปลี่ยนแปลง ข้างบนน่ะ
อืม
เขาก็มีสุขมากเกินไปจนเขามองไม่ออกว่าทุกข์มันคืออะไร ส่วนข้างล่างก็ทุกข์จนเกินไปจนมองว่าสุขมันมีด้วยหรือ
อืม ค่ะ
อันนี้คือความเดือดร้อนของเขาทั้งสองด้านที่มันแตกต่าง
อืมค่ะ
ส่วนมนุษย์น่ะเป็นคนเป็นจิตชั้นกลาง
ค่ะ
ที่รู้ทั้งสองด้านคือรู้ทั้งสุขรู้ทั้งทุกข์ แล้วก็มีธาตุขันธ์ที่จะคอยรับ
อืม
สิ่งต่างๆอุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ให้ผัสสะทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นตั้งหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมเรามีเนื้อหนังมังสาเรามีธาตุสี่ขันธ์ห้าตัวนี้มันเลยเป็นตำราเล่มใหญ่สำหรับมนุษย์ที่ต้องศึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะทำดีละชั่วยังไงนี่คือธรรมะดีธรรมะเลวเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายต้องศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจมันแหละ นี่
ค่ะ
ที่ต้องศึกษาให้จริงๆเลย ที่ธรรมะสองอย่างแค่นั้นเอง ส่วนธรรมะอื่นอัพยากตาธรรมเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นอยู่เช่นนั้นเองอยู่แล้วนี่คือธรรมชาติ
อืม
แต่คนไม่ศึกษาดีหรือเลวมันเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าให้ละชั่วเนี่ยเพราะอะไร เพราะให้ไม่ให้มีบาปติดตัวตรงนั้น
ค่ะ
มันเป็นเศษกรรมแล้วมันก็เป็น คล้ายๆว่า มันเป็นมลทินกับเราบาปทั้งหลายเป็นมลทินมันเป็นคดีให้คนอื่นได้จองล้างจองผลาญได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนเราทำบาปคนทำร้ายคนเบียดเบียนคน
ค่ะ
หรือสัตว์โลกอื่นเขาก็เบียดเบียนเราอันนี้กรรมจะตามมา
ค่ะ
นะเพราะนั้นเราทำดีเข้าไว้ทำดีทีนี้เป็นทุนไงเป็นบุญ พอบุญแล้วทีนี้พอที่จะเข้าสู่นิพพานมันสลัดดีออกแล้ว
อืม ค่ะ
ก็เหมือนเราทำเสบียงเสบียงเสบียงไปสู่อวกาศก็จบแล้ว
ค่ะ
นี่คือการที่เข้าสู่พุทธะคือสลัดความดีความสุขความอะไรต่างๆสลัดการยึดมั่นถือมั่นเท่านั้นเอง
อืม เออหลวงพ่อ หลวงพ่อว่าจะเอาเหรียญมาแจกเด็กเหรียญอยู่ไหนคะเด็กตอนนี้เด็กมาฉันพอดีได้อยู่ครบอะเอาไหม
ก็อยู่ไหนไม่รู้เมื่อวานเอาไว้ไหนกัน
หลวงพ่อไม่ได้เอา